เคยยิงตรงนี้เลยพี่
เออระยะนั้นแหละระยะเดียว
อ่าระยะนี้อ่ะ
เอาแล้วผู้กับ
ไปก่อนเลย
ผู้กับวางแล้วผู้กับวางแผนแล้ว
เล่นกูแล้ว
ฮะ
บอมสนุกสนุกสนุก
เดี๋ยวดิ
ไม่ตัดเข้าจริง
อ๋อ
แม่รอแม่บอกให้ทั้งวันเจอกันเจอกัน
โอเคเวลาไม่จำกัด
คือแต่ว่าสิบนัดเนี่ยมึงต้องเอาไอ้ห้านัดให้ลง ไม่งั้นมึงไปต่อไม่ได้
ใครใครยิงก่อนอ่ะ ใครเปิดก่อน
ผมผมยังไม่เคยยิงไอ้หมุนหมุนนี่เลย
เอาก็นี่ไงก็นี่ไงเออ
อ่านั่นไง พี่ก็ไม่เคยยิง
แล้วผู้กำกับวางแผนแล้วรอบนี้
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ
ถ้ามัน
สัญชาตญาณเลย แล้วการกะไอ้นั่นเลย
ติ๊งเลย
เพราะความแม่นเรามีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เออ
อืม
และครั้งที่สองก็มีดังนั้นป้ายวงกลมพี่ยิงแค่สองครั้ง
บอย บอย ปืนผมมันได้เจ็ดนัดอ่ะ ไม่เป็นไร
อ๋อเจ็ดนัดก็เซียนไง เอาเอาเอาเผื่อแม็กเอาเผื่อแม็กไปเผื่อแม็กอีก
เฮ้ยเจ็ดนัดก็ เออเผื่อแม็กได้ดิเผื่อแม็ก
เอาใส่แม็กอีกสอง
ไม่เอาอยู่ในลำ
Ready.
ready
Stand by. Up.
ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยม เยี่ยม
โดนอยู่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาได้เออได้เยอะได้เยอะ
ตายแล้วกู จะโดนไหมเนี่ยสามนัดโดนอยู่
เอ้ยโดนอยู่ตามนัด ผู้กำกับมาเองเลยนี่ดูดิผู้กำกับสั่งเองเลย
ถ้าไม่โดนนี่ก็คัด
ทำไม ดูกดดันนะดูกดดัน
โอเค โอ้ เย้ เยี่ยม
โอ้ fuck
แต่เนี่ยที่จริงถ้าแกถ้าแก
นี่ เข้า เข้า โอเคเคลียร์ เป็นไงบ้างครับ
ไม่มี ซี จี
เฮ้ย ซี จี โอเคไม่มี ซี จี วันนี้ของจริงที่แกลง ไอ จี มาทั้งหมด
พลาดนัดเดียวใช่ไหม
เอาโอเคปิดคลิปหน่อยเอาพี่ต้อมปิดคลิปหน่อย
สองสอง ฮะ
ปิดคลิป
สวัสดีครับ